ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นตะเข็บแซกริมผ้าแบบใช้ด้าย 3 เส้นนะคะแบบกว้างนะคะจากปกตินะคะที่เราใช้ 2 เส้นนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมด 4 เส้นเราจะเปลี่ยนใช้เป็น 3 เส้นนะคะโดยให้ตะเข็บมีความกว้างขึ้นก็คือเราจะ ถอดเข็มออก 1 อันนะคะก็คือเข็มขวานั่นเองนะคะตัดด้ายออกก่อนนะตัดได้ตรงนี้เลยเข็มขวาปึ๊บ นะคะ แบบนี้เสร็จปุ๊บ เข็มนี้นะคะ เราจะไม่ใช้นะคะด้ายนี้เราจะไม่ใช้เราจะดึงออกเนาะก็คือปรับมาเข็มนี้นะคะสีเขียวเนาะเราจะไม่ใช้ดึงออกมา นี่แหละค่ะ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บแบบนี้ นะคะเราถอดเข็มนี้ออกเลยเข็มขวานะคะ ปุ๊บแบบนี้ เอาออกมาเลยเสร็จปุ๊บ จับเข็มไว้ด้วยนะคะเนาะก็คือจะเหลือเข็มเดียวเป็นเข็มของฝั่งทางด้านซ้ายสุด นะคะแบบนี้ ก็คือนะตรงนี้เราใช้แค่3เส้นเท่านั้นแต่เรามาลองกันดูนะคะ พอได้แบบนี้นะ ลดลงนะคะ เพื่อนโป๊ นี่ค่ะ3เส้นแบบกว้างและทางด้านนี้คือ3เส้นแบบแคบนะคะคุณสมบัติก็คือ ต่างกันก็คือความกว้างกับความแคบของลายนี้นะคะส่วนลายเนี้ยจะเป็นสำหรับเสื้อผ้าเด็กนะคะสำหรับต้องการตะเข็บบางๆแล้วก็เส้นด้ายไม่กว้างมากเกินไปส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเส้นเป็นตะเข็บของเสื้อผ้าผู้ใหญ่หรือว่าเสื้อผ้าทั่วไปก็ได้นะคะแต่เพียงว่าใช้ได้แค่3เส้นก็คือประหยัดเส้นด้ายไปอีกนะคะความต่างกันก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆดูให้ชัด นี่นะคะระหว่าง ตะเข็บกว้างกับตะเข็บแคบนะคะ ทำได้โดยแบบนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตะเข็บแคบนะคะเราจะใช้ เข็มด้านขวาหรือใช้เข็มสีเขียวแต่ถ้าเกิดแบบกว้างเราจะใช้ตะเข็บเส้นสีเหลืองหรือตะเข็บหรือใช้เข็มด้านซ้ายนะคะโอเคค่ะ